แล้วการที่เรามีอาวุธปืนเนี่ยครับเราสามารถพกติดตัวไปในรถได้ไหมอ่ามีโทษแค่ไหนยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องการพกพาอาวุธปืนการพกพาอาวุธปืนเนี่ยภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอะไรต่างๆโจรอะไรต่างๆมันก็ชุกชุมขึ้นมาอ่ามีการวิ่งปล้นฆ่าอะไรกันต่างๆนะครับเราเนี่ยก็เลยต้องมีอาวุธปืนกันไว้ในการป้องกันตัวซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็มีอาวุธปืนไว้ประจำกายไว้ป้องกันครอบครัวไว้ป้องกันทรัพย์สินที่บ้านด้วยเช่นกันแล้วการที่เรามีอาวุธปืนเนี่ยครับเราสามารถพกติดตัวไปในรถได้ไหมอ่ามีโทษแค่ไหนยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันไปพร้อมๆกันนะครับการพกพาอาวุธปืนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีอนุญาตพกพาเนี่ยครับเราไม่สามารถพกพาได้สามารถนำออกจากบ้านได้เว้นแต่กรณีมีเหตุจำเป็นนะครับถ้าการที่เราพกพาอาวุธปืนเนี่ยมันจะมีความผิดอยู่ด้วยกันสองฐานนะครับฐานที่หนึ่งนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นความผิดลหุโทษเขาบอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดพาอาวุธติดตัวไปในเมืองทางหมู่บ้านสาธารณะนะครับสำหรับอย่างที่สองนะครับถ้าเราพาอาวุธปืนติดตัวไปเนี่ยมันจะผิดตามพรบอาวุธปืนด้วยฐานพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองทางหมู่บ้านสาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะมีความผิดกันทั้งหมดสองฐานถ้าเกิดเราพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตติดตัวออกไปซึ่งความผิดแต่ละฐานเนี่ยมันก็จะผิดทั้งสองฐานก็ได้หรือจะผิดแค่ฐานใดฐานหนึ่งนะครับโดยขึ้นอยู่กับลักษณะกับของการพกพาอาวุธปืนของท่านซึ่งนะครับตามพรบอาวุธปืนมาตราแปดทวินะครับอ่าเขาวางหลักไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตเว้นแต่กรณีที่ต้องมีติดตัวเมื่อมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามพฤติการส่วนประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็วางหลักไว้ว่าผู้ใดพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุอันควรนี้ก็มีความผิดเหมือนกันสังเกตนะครับตามพรบอาวุธปืนนะครับมันจะเพิ่มคำว่ามีอาวุธปืนติดตัวมาอ่าติดตัวคำว่าติดตัวเนี่ยเราต้องตีความหมายให้มันแคบลงมาติดตัวอะไรคือติดตัวนะครับศาลฎีกาท่านเคยให้ความหมายไว้ว่าการพาอาวุธปืนติดตัวไปเนี่ยตามพรบอาวุธปืนนะครับ ตามมาตราแปดทวิการพกพานั้นนะครับจะต้องอยู่ในวิสัยที่เราหยิบใช้ได้ในทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาในการตระเตรียมอื่นใดอีกอ่าความหมายก็คือเช่นอาวุธปืน อยู่ที่เอวอ่าอยู่ที่เอวหรือว่าอยู่ที่เบาะนั่งข้างเราสามารถหยิบฉวยได้ทันทีโดย พร้อมรบอยู่ตลอดเวลาครับร่างกายต้องการปะทะครับร่างกายต้องการยาแดงเลยประมาณนี้คือความหมายของการพกพาอาวุธปืนติดตัวสำหรับโทษนะครับทั้งสองมาตราเนี่ยครับโทษตามพรบอาวุธปืนมาตราแปดทวินะครับโทษจำคุกเท่าไหร่รู้ไหมครับห้าปีนะครับห้าปีซึ่งค่อนข้างสูงมากซึ่งจะแตกต่างกับโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดฐานพกพาอาวุธนะครับอ่าโทษจำคุกเท่าไหร่รู้ไหมครับหนึ่งเดือนปรับแค่ หนึ่งพัน บาทซึ่งน้อยมากแล้วสรุปแล้วนะครับการพกพาอาวุธปืนแบบไหนเนี่ย จะผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาหรือการพกพาอาวุธปืนแบบไหนจะผิดตามพรบอาวุธปืนอ่าวันนี้เราก็มารู้กันไปพร้อมๆกันแล้วก็ สำหรับกรณีแบบนี้นะครับมันก็ต้องแยกเป็นกรณีไปมันไม่สามารถทุกเคสมันมันจะไม่เหมือนกันอ่าเช่นถ้าเกิดเราเก็บอาวุธปืนไว้ในท้ายรถกระโปรงรถนะครับกระโปรงด้านหลังรถเราเก็บไว้เลยเราขับรถไปเจอด่านเนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้เราไม่สามารถหยิบอาวุธปืนใช้ออกออกมาใช้ได้ทันทีเราก็จะมีความผิดตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเท่านั้นหรือว่าถ้าเกิด เรามีอาวุธปืนอ่าเก็บไว้ในกล่องใส่อาวุธปืนใส่ในเก๊รถล็อกกับกุญแจอย่างดีอ่าเราถ้าเกิดเราขับขับไปเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้ได้ทันทีเราต้องดับเครื่องรถก่อนแล้วเอากุญแจรถเนี่ย ไปไขเก๊ะออกอย่างซึ่งมันจะเสียเวลานะครับอันนี้มันก็ไม่เข้าความหมายของคำว่าพกพาอาวุธปืนติดตัวตามพรบอาวุธปืนนะครับอันนี้เราก็จะรับผิดแค่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตามประมวลกฎหมายอาญาแต่ถ้าเกิด เรามีอาวุธปืนนะครับเหน็บไปที่เอวใส่ซองกระสุนเหมือนของชุดตำรวจเห็นเคยเห็นไหมครับอ่าเหน็บไปทั้งสองข้างอย่างนี้หรือว่าอยู่ที่เบาะนั่งข้างอย่างนี้อันนั้นนะครับผิดตามพรบอาวุธปืนมาตราแปดทวิแน่นอนครับผมอย่าลืมนะครับห้าปีนะครับถ้าอย่างนั้นซึ่งการที่เราจะผิดยังไงเนี่ยเราต้องพิจารณาเป็นรายๆไปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความจำเป็นที่จะต้องพกพาอาวุธปืนจริงๆนะครับผมแนะนำว่าให้ไปขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับเพราะการขออนุญาตขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องดูความจำเป็นด้วยว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องพกพาขนาดไหนเช่น ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเลยอยู่บ้านธรรมดามีเคยมีประวัติติดคุกมาสองสามครั้งเราไปขออย่างนี้เขาก็ไม่ให้แต่ถ้าเหมือนผมผมเป็นทนายบางทีเรามีความเสี่ยงโน่นนี่นั่นเออไปศาลไปเจอลูกความไปรังวัดที่ดินอะไรอย่างเนี้ยถ้าเกิดมันมีความจำเป็นที่เราต้องพกพาอย่างนี้เราก็สามารถไปขออนุญาตได้หรือว่าบางอาชีพเช่น เป็นเถ้าแก่โรงงานใหญ่มีเงินเข้าออกในโรงงานวันหนึ่งเป็นล้านล้านนะครับเงินสดอย่างนี้เราก็สามารถมีไว้ในการป้องกันตัวได้เราสามารถไปขออนุญาตพกพาได้อะเพราะว่าเรามีความจำเป็นจะต้องขนเงินจากโรงงานเนี่ยไปฝากที่ธนาคารทุกวันเลยวันหนึ่งล้านสองล้านตลอดอย่างนี้เราก็สามารถ ไปขออนุญาตพกพาได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นจริงๆเรา ต้องพกพาอาวุธปืน หรือว่าเราจะย้ายบ้าน เช่นเราอยู่ในอำเภอเมืองเราจะย้ายไปอยู่ที่ต่างอำเภออย่างนี้ครับขนของอะไรกันไปอาวุธปืนเราก็สามารถแยกเก็บไว้ท้ายรถได้ เพื่อที่จะใช้ในการขนย้าย หรือว่าถ้าเกิดเก็บอาวุธปืนไว้ท้ายรถแล้วเที่ยวแรกไปแต่อาวุธปืนเที่ยวที่สองค่อยขนลูกกระสุนไปอย่างนี้ ก็อาจจะมีความผิดตามมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แค่นั้น หรือว่าถ้าเกิดเราคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดีๆ เราอาจจะไม่ต้องรับผิดเลยก็ได้เออได้รับการตักเตือนอะไรกันไปเพราะเรามีความจำเป็น ยังไงก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับ กับการใช้ชีวิตนะครับ เราต้องใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับ ไม่ใช่ว่าไปพกพาอาวุธปืนพร่ำเพรื่ออย่างนี้แสดงว่าเรามีความเสี่ยงนะครับ พร้อมที่จะติดคุกอยู่ตลอดเวลาอ่าไม่ใช่ว่ามีอาวุธปืนและเท่นะครับ เอามาโชว์เพื่อนพกพาตลอดเหน็บเอวเนี่ย การที่เรามีอาวุธปืนอยู่ที่ตัวนะครับทำให้คนเราเนี่ยใจร้อนหรือว่าคิดไม่ทันได้คิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้พกพาตลอดเรามีอาวุธปืนไว้ก็จริง แต่เราเก็บไว้ที่บ้านนะสมมุติว่าเราไปมีปัญหาการปุ๊บปืนไม่ได้อยู่ที่ตัวไม่ได้อยู่ที่เอวไม่ได้อยู่ที่รถ เราต้องขับรถมาเอาที่บ้าน สามสิบ นาทีกลับมาถึงบ้านเราอาจจะใจเย็นแล้ว มาเจอลูกมาเจอเมียอ่าก็ได้คิดได้ แต่ถ้าเกิดเรามีอาวุธปืนอยู่ที่ตัวใครด่าพ่อล่อแม่เราเราก็ยิงทันทีอย่างเนี้ยอ่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็มีโอกาสติดคุกได้ <laughs> อาจจะไม่ได้กลับมาเจอลูกมาเจอเมียออกไปเมียได้สามีใหม่ไปแล้วก็มีนะครับหลายๆท่านนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ สองร้อย ซับแล้วนะครับ ผมก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่ติดตามและก็รับชมกันมาโดยตลอดนะครับอ่าผมจะฝากผมจะลงคลิปอย่างนี้นะครับ บ่อยๆทุกวันเลย ใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้นะครับ หรือว่าคนไหนเคยโดนจับกุมมาแล้วอ่าโดนตามมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือโดนพรบอาวุธปืนแปดทวิ หรือโดนทั้งคู่ หรือว่าแยกกระสุนปืนไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่ยังจับอย่างนี้หาทางออกไม่ได้ยังไง คอมเมนต์สอบถามกันไว้ได้นะครับ หรือว่าจะแอด ไอ ดี ไลน์มาคุยก็ได้ก็ผมจะทยอยตอบให้หมดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ